ปลาอะไรเนาะ ปลาช่อนนะครับ มาแล้วหนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับนะแต้มแรกครับเป็น ปลาช่อนนะครับนี่นะ ไซส์ก็พอดีอยู่นะ ได้ลายเหมือนปลาชะโดเลยครับ <laughs> แต่เป็นปลาช่อนนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้เป็นกบ ยางแก้คันนะครับแล้วก็มี สายช็อกลีดนะครับที่ผม ทำไว้ขายในตะกร้าใน TikTok นะครับก็ นาๆท่านไหนสนใจก็กดตรงตะกร้าด้านล่างนะครับผม นี่ครับ มันๆครับผม ไปครับลุยกันต่อ